เวลาที่เราทำอะไรเรื่องใหม่ๆนะคะ ก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยและมองเห็นเราว่าเราเป็นตัวตลกนะคะ แต่ถ้าเราทำณตรงจุดนี้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวคนเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาถามเคล็ดลับเราอีกทีหนึ่งนะคะว่า ทำยังไงหรอถึงได้สำเร็จนะคะ โดยที่เขาลืมไปนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันกับที่เขาเคยดูถูก เคยเหยียดหยาม เคยถักถาง เคยประชดประชันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ อย่ามัวรอช้านะคะ ถ้าคิดว่า หนทางนี้คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ รีบลงมือทำค่ะ อย่าคิดนานค่ะ เพราะการสำเร็จทั้งหลาย ความสำเร็จทั้งหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราลงมือทำและต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ โชค